วันนี้ไปตลาดมาไปเจอกุ้งลดราคาได้มาถุงหนึ่งเอามาล้าง เสร็จแล้วก็ ว่าจะลวกกินกับ ตำถั่วได้ถั่วมากำหนึ่ง เป็นกุ้งแช่แข็งที่เขาตัดส่วนหัวออกมาแล้วเหลือแต่ส่วนหางเป็นกุ้งไซส์เล็กอะค่ะทุกคน ก็จะไม่ได้นึ่งเอาแบบลวกแบบง่ายนี่แหละค่ะ
ต้มเส้นขนมจีน
เสร็จแล้วก็ มาตามด้วยต้มขนมจีน ขนมจีนนี่เป็นเส้นแห้งค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำสองสามน้ำก็ เอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำขนมจีนนี่ฟางใช้เป็นเส้นเล็ก ฟางชอบเส้นเล็กมันเข้ากันดีอะค่ะ ดีอร่อยกว่าเส้นใหญ่ เลยชอบซื้อเส้นเล็กมา หลังจากต้มขนมจีนเสร็จแล้วก็มาล้างผักกัน ก่อนที่เราจะมาตำส้มตำผักนี่ก็จะได้ถั่วได้ไอ้พริก พริกหยวกสีแดงมาได้มะเขือมา ส่วนถั่วฝักยาวนี่ได้มาเป็นลูกยาวๆเล็กๆ ลูกไม่ไม่ใหญ่ไม่กรอบคือเหนียวแล้วค่ะ แล้วพริกก็ ประมาณที่ว่าเหมือนจะไปทางเก่าแล้วค่ะ ของสดไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ก็ล้างผักเสร็จแล้วก็มาจัดเรียงผัก หั่น ถั่วฝักยาว หั่นหั่นมะนาวเอาไว้ตำ ตำแหลก ยากมากค่ะทุกคน เพราะว่าใช้ไอ้ครก ครกหิน ไม่ใช่อ้าวไม่ใช่สิ ครกไม้ ตำยากค่ะทุกคน เราจะแหลกยากก็ ตำเฉาะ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 เอาค่ะไม่ ไม่แหลกเอาแค่แตกๆเอาก็พอค่ะทุกคน
กระจุยกระจาย
ปรุงรส ตำปรุงรสธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่แค่ ปลาร้าน้ำตาล มะนาว ผง ปรุงรสแค่นั้นแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยั่วๆต่อแล้วก็ ชิมรส แค่นี้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสเอา เห็นไหมคะ ตำไม่แหลกเลยค่ะ ได้แค่นี้เลย เสร็จแล้ว แล้วก็มาเสิร์ฟ ตักเทใส่จานเลยค่ะ ก็ พร้อมด้วยขนมจีน จัดเรียงขนมจีนเสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งที่เราลวกสุก ก่อนหน้านี้แล้วเอามาเรียงจัดใส่จาน มาค่ะทุกคน